สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับวิธีการทำสินค้า Pre-order แบบนี้นะคะ ว่าเรานะคะจะตั้งรายการสินค้าให้ลูกค้าทราบได้ยังไงนะคะ ว่าสินค้ารายการนี้นะคะ เป็นสินค้าแบบ Pre-order ค่ะ เดี๋ยวเรานะไปดูวิธีการตั้งค่าสินค้ากันได้เลยจ้าหมูจะทำผ่านทางคอมนะคะ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ shopee.co.th ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ มุมบนซ้ายมือค่ะ คลิกไปได้เลยตรง Seller Center ค่ะ จากนั้นนะคะมากดเมนูด้านซ้ายมือนะคะ สินค้าของฉันค่ะ เมื่อเข้ามาหน้ารายการสินค้าของฉันแล้วเนาะให้เพื่อนๆนะคะทำการเลือกสินค้าที่เพื่อนๆนะคะจะตั้งเป็น pre-order ได้เลย แล้วก็มากดปุ่มแก้ไขค่ะ เมื่อเรานะคะเข้ามาที่หน้ารายการสินค้าของเราที่เราต้องการจัดทำเป็น pre-order แล้วเนาะให้เรานะคะเลื่อนลงมาล่างสุดเลยค่ะ ซึ่งเดิมนะคะหมูได้มีการติ๊กไว้ว่าไม่นะคะ นั่นก็คือว่าสินค้านี้เตรียมจัดส่งนานกว่าปกติหรือไม่ก็คือไม่นะคะ ก็คือเป็นสินค้าที่ลูกค้าซื้อปุ๊บเราสามารถส่งได้เลยก็คือเป็นสินค้าที่พร้อมส่งนั่นเองนะคะ จากตรงนี้นะคะจะเห็นว่าหากเลือกแบบไม่ก็คือสินค้าพร้อมส่งเนี่ยเราจะต้องส่งสินค้าให้ลูกค้าภายใน 2 วันตามที่ระบบกำหนด หากเราจะทำสินค้าแบบ pre-order ก็มาติ๊กตรงคำว่าใช่นะคะ นั่นก็คือเตรียมจัดส่งนานกว่าปกติค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มาใส่วันได้เลยว่าเราจะใช้เวลาจัดส่งประมาณกี่วัน ตรงนี้ระบบเขาก็กำหนดนะคะว่าถ้าเป็น pre-order ได้ตั้งแต่ 7 ถึง 30 วันเลยค่ะ เราก็มาใส่ตัวเลขได้เลยนะคะ หมูนะคะจะใช้เวลาประมาณ 7 วันในการจัดส่งสินค้าหรือว่าการ pre-order สินค้าชิ้นนี้นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ใส่จำนวนวันของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ก็ให้อยู่ภายในช่วง 7-30 วันนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆคำนวณวันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มากดปุ่มอัปเดตตรงนี้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นการตั้งค่าสินค้าแบบ pre-order เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราตั้งรายการสินค้าเป็น pre-order เสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองมาเช็คสินค้าดูค่ะว่า หากลูกค้ากดเข้ามาสินค้าที่เราตั้งค่าแล้วลูกค้าจะเห็นหน้าตาประมาณไหนค่ะ เมื่อลูกค้ากดเข้ามานะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ว่าเป็นสินค้าเตรียมจัดส่งนานกว่าปกตินะคะ วงเล็บก็คือจัดส่งภายใน 7 วันก็คือตามวันที่เราระบุใส่กันไปเมื่อสักครู่นี้ที่ 7 วันนะคะ และนี่นะคะก็คือวิธีการตั้งสินค้าแบบ pre-order นะคะ ในคลิปนะคะหมูจะตั้งไว้ที่ 7 วันเนาะ หากเราตั้งไว้ที่ 7 วันนะคะ ตรงนี้วันเวลาของเราต้องแน่นอนด้วย เราต้องส่งสินค้าภายใน 7 วันตามที่เราใส่ตัวเลขระบุเข้าไปค่ะ เพื่อนๆท่านไหนอาจจะรู้สึกว่าสมมตินะว่าเอ๊ะ อาจจะไม่ทันภายใน 7 วันเพื่อนๆเผื่อวันได้เลย เช่น ใส่ไปเลย 10 วัน 15 วันประมาณนี้นะคะ เราสามารถส่งของก่อนวันที่เรากำหนดได้ แต่เราไม่ควรส่งของเกินวันที่เรากำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังลังเลว่าเอ๊ะจะทันหรือแบบ ไม่ทันยังไงนะ เราใส่ตัวเลขเผื่อไว้ได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการทำสินค้า Pre-order ค่ะ และหากสมมติว่ารายการสินค้าชิ้นนี้นะคะ เราเนี่ยไม่ต้องส่งแบบ Pre-order แล้ว สมมติว่าเป็นสินค้าที่เราพร้อมส่งแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาทำการแก้ไขรายการสินค้าแบบนี้ได้เลยนะคะ จากเดิมเราเลือกเป็นตัวเลือกใช่ใช่ไหมคะสำหรับสินค้า Pre-order หากเป็นสินค้าที่เราพร้อมส่งแล้ว เพื่อนๆก็เลือกตัวเลือกไม่ตรงนี้ได้เลยค่ะ นั่นก็คือสินค้าชิ้นนี้นะคะ ไม่ต้องเตรียมส่งนานกว่าปกติแล้วนั่นเองก็คือเป็นสินค้าที่ร้านค้าพร้อมส่งนะคะ ก็เรียกว่าเหมือนเป็นรายการสินค้า ธรรมดาทั่วไปเลยที่สามารถจัดส่งได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการทำสินค้าแบบ Pre-order แล้วจากสินค้า Pre-order จะกลับมาเป็นสินค้าแบบปกติสินค้าพร้อมส่งยังไง ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้เช่นเคยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ